อ่ะพี่แจ็คกี้เอ๊ะทำไมวันนี้
เฮ้ยจริง
ใส่เสื้อดำหมดเลยเนี่ย
เราเป็นคลิปทัวร์แดงเดือดไหมแล้วทำไมเราเป็นเสื้อดำ
นั่นน่ะดิเอ๊ะแต่ผมนี่ยูไนเต็ด
โอ้โห
นี่พี่ดู
อันนี้ของแท้
ของแท้ฮะมาจากช็อปมาจากช็อป
พี่ก็มีนะ
ไอ้กะทำไหนอะไหนไม่เจอไม่เห็นไหนอะเฮ้ย
หาเจอไหม มันอยู่ในใจพี่
โอ้โหสุดยอด
ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ซื้อทัวร์ไว้แล้วอันนี้ออกทัวร์ไปแน่นอน
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ดีกว่าใช้คำนี้เลย
ละ ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นั้นแต่ท่านที่ยังลังเลอยู่อะไรบอกได้เลยโดยเฉพาะแฟนมันอยู่ไปได้
คือตอนนี้มันก็ไปอยู่แล้วแต่ว่ารับเพิ่มได้อยู่
ก็บอกว่าเนี่ยเรากำลังบอกว่ามันแดงเดือด
ใช่มันแดงเดือดจริง
มันจะเดือดแน่
คือนอกจากแดงเดือดนี่เขาดาวที่ลอนดอนนะพี่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ใช่อย่างนี้ก็อยากอยู่เหมือนกันนะก็ได้โอกาส
ใช่ไหม เออ
นะทุกตอนนี้เขาดาวที่ลอนดอนก็จะมีทั้งที่ทราฟัลการ์แล้วก็ที่ไอ้ลอนดอนอายไง
โอ้สถานที่ใช่มันก็ไม่ห่างกันนะแต่ว่าโอ้โหบรรยากาศเขาบอกถ้าไปจริงๆแม่น้ำเทมส์นะครับลอนดอนอาย
มันยิงพลุไง มันไม่ห่างกัน ใช่ไหมก็ ริมแม่น้ำเทมส์เป็นไง กลางมหานครลอนดอนแต่ว่าไอ้ที่เราไปเนี่ยมันได้เห็นบรรยากาศการเขาดาว
ใช่เออ อ๋อครับ
ในรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับงั้นเราก็ขึ้นไปดูแดงเดือด
มันมีโปรแกรมไปสตั๊กฟอร์ดไปออกซ์ฟอร์ดนะครับ
แซฟฟอร์ดเนี่ยแนะนำเพราะว่าเป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองเป็นบ้านของหมีด้วยนะ
ใช่ไหม ครับ เอ อ
Teddy Bear ใช่ไหม
Teddy Bear Teddy Bear นะครับ
เขาบอกกันบ้านหมีแล้วก็มีฉากพวกโรเมโอจูเลียตด้วย
โรเมโอจูเลียตใช่ครับ
เป็นหนึ่งใน เป็นเหมือนเป็น location ในนั้น
เป็นเมืองสวยๆเล็กๆน่ารักกันนะครับเหมือนฉากในนิยาย
ใช่ ใช่
ฉากในนิยายโรแมนติกนะครับหนังโรแมนติกอะไรเหล่านี้นะครับไป King Power ด้วยเลสเตอร์นะฮะ King Power
เอานี่แน่นอน King Power นี่เป็นอาณาจักรของเลสเตอร์
ใช่ คือคุณไก่ป่าเขาบอกว่าพี่ไปเข้าผับที่เลสเตอร์ถ้าพี่บอกเป็นคนไทยพี่กินฟรีนี่
ผับไหนวะ
ไม่รู้ดิคุณไก่ป่าเอ
ก็ไม่รู้ผับไหนแล้วถ้าไม่ได้กินฟรีนะก็ฝากลูกทัวร์ไปกระทืบไก่ป่าด้วย
อ นอกจากนี้ขึ้นไปแมนเชสเตอร์นะครับไปลิเวอร์พูลเที่ยวหมดเลยสถานที่สำคัญไฮไลท์ทั้งสองเมืองโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนี่ครบเลยนะครับ บิทเทิลเอยสนามแอนฟิลด์กูดิสันพาร์คสนามใหม่กูดิสันพาร์คสนามใหม่ของเอเวอร์ตันด้วยไม่กูดิสันพาร์ค
เดี๋ยวเราจะไปฉลับไปอาจจะไปดูสนามใหม่ของเอเวอร์ตัน
ใช่ไปสนามใหม่ก็คือไปสนามเก่าด้วยสนามใหม่สนามเก่านี่คือไปคือทิ้งทวนเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะรื้อแล้ว
ไปกูดิสันพาร์ค นิ้งทวน ใช่
นะครับแล้วก็ไปสนามใหม่ด้วย ไปครบเลยเที่ยวครบแล้วก็กินดื่มเต็มที่คือมาติดทัวร์เนี่ยถ้าใครเคยไปแล้วว่าเรื่องอาหารน่ะมื้อพิเศษเราจะมีให้แทบตลอดอยู่แล้วพี่
ครับแล้วก็มันเหมือนไปดูบอลเนี่ยไปพักผ่อน
นะครับ ครับ
ในตัวเพราะว่าโปรแกรมมันไม่ได้แบบอัดแน่นไม่ต้องตื่น7
ถูก
โมงแล้วไปตึ๊ดๆโอ้ยตรงมา8แล้วลงไปถ่ายรูปไอ้นี่ขึ้นมาขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนไม่มีละมันหมดยุคนั้นไปแล้ว
ไม่ต้องเลย บางวันเราออก10 โมงเลยพี่
คือสบายๆพอเที่ยวอะไรเสร็จเย็นก็
นะครับชิว
ชิวๆนั่งคุยกัน
กินข้าวเสร็จแล้วถ้าเกิดใครจะพักก็พักใครจะไปเที่ยวต่อดูท่องราตรีแต่ละที่แต่ละเมือง
อืม
ก็มีอยู่แล้ว
ที่สำคัญ
ครับ
ในกลุ่มทัวร์เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเพื่อนร่วมกลุ่มกลับมาจะเป็นเพื่อนกัน
ครับ อา ถูกต้อง
เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็เลยก็มี
คือ6-7วันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะค่อยๆละลายพฤติกรรมแล้วเราจะค่อยๆรู้จักกันทำความเข้าใจกันมันจะดีมาก
อืมใช่ไหมอืม
นะครับ สามารถต่อยอด connection อะไรก็ได้แล้วแต่หมดเลย
มันได้เยอะมันได้
นะครับ ได้เยอะใช่ครับทริปนี้เคาท์ดาวน์ลอนดอนดูบอลแดงเดือดนะครับชื่อเท่มาก
ครับ ครับ อ่า
เรารับเพิ่มอีกยังทันนะครับเพราะว่ามันเหลือเวลาเยอะ
ไม่มีปัญหาใช่ครับ
เหลือเวลาเยอะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราไปแน่นอนอยู่แล้วอันนี้คลิปนี้เรามา
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
confirm ว่าทัวร์ออกแล้วแต่ยังรับได้
ครับ ทัวร์ออก รับยังรับได้อยู่
รับได้อยู่
นะครับใครอยากสัมผัสบรรยากาศอย่างที่ผมบอกดูแดงเดือดด้วยเคาท์ดาวน์ลอนดอนด้วยเอาง่ายหาที่ไหนไม่ได้อะไม่ใช่หาที่ไหนไม่ได้หมายความว่ามันเป็นช่วง
ใช่
timing ที่มันได้พี่จังหวะนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่มีแล้วนะไม่มี
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอก
นะครับ ใช่ครับ
นอกเหนือจากเราสองคนที่จะไปนำทัวร์แล้ว
ครับ
นะครับได้ความรู้ทั้งเรื่องฟุตบอลนะครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ในการทำงานต่างๆนะ
ครับ แล้วก็ได้สนุกสนานยามค่ำคืน
ใช่ ได้เพื่อนด้วยกันได้เพื่อนเพิ่มมาคิดง่ายๆครับ
ครบเลย นะครับ ได้เพื่อนด้วยก็ฝากไว้นะครับออกล้านเปอร์เซ็นต์แต่เรายังรับเพิ่มได้
ได้ครับ
นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ Tidtour ของเราขึ้นรายละเอียดได้หมดนะครับ
ทัวร์ เข้าไปที่เพจก็ได้มีเบอร์มีอะไรอยู่
อดีตเพจ คือให้ดีอ่ะโทรถามแอดมินเขาพร้อมรับอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
อาจตอบบางทีมันอาจจะรอแต่ว่าทุกช่องทางได้หมด
ใช่ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันปีใหม่
ใช่ครับ
เข้าดาวลอนบอลดูบอลแดงเดือด
ดูบอลแดงเดือด